สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเสียงเจ้ยเจ้าของพี่มาอีกแล้ว ตอนนี้กำลังจะเอาดิน เข้าไปในกระถางนะคะ วันนี้พี่ปาและเพื่อนๆที่มาจากนิวแฮมเชอร์เนาะทุกคนเราไปกิน จิ้มจุ่มหมูกระทะนั่นแหละค่ะ คือปิ้งย่างของเกาหลีเนาะก็เพื่อนมาหา
ต่อไหมอ่ะ
พี่ก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ขออภัยขอโทษเพื่อนๆทุกคนที่พี่ยังไม่มีโอกาสได้ไปเยี่ยมหรือไม่ตอบคอมเมนต์เนาะเพราะว่าพี่ติดธุระยาวมากทั้งอาทิตย์เลย
ฮะ Thank you.
ไหนจะแมวพี่ตายเนาะเขาไม่สบายเป็นไตรอยด์ที่ทุกคนเคยดูคลิปเก่าๆพี่ก็จะรู้ว่าแมวพี่ป่วยเป็นไตรอยด์เนาะพอมาอีกอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะอยู่ๆเขาก็ป่วยไม่กินข้าวอย่างรุนแรงเราก็พาไปหาหมอ พอพาไปแล้วหมอก็ทั้งให้น้ำเกลือทั้งฉีดยาทั้งอะไรทุกอย่าง แต่ทีนี้ถ้าเราเอาไว้ที่โรงพยาบาลมันก็แพง เราก็จ่ายไปแล้ววันละหมื่นกว่าบาทเนาะเอ้ยหมื่นกว่าบาทเลยนะคะ เพื่อจะจ่ายค่ายาค่าอะไร แต่เราไม่อยากเอาไว้ที่โรงพยาบาล ทุกเย็นเราต้องไปรับมาไว้ที่บ้าน ตอนเช้าเราก็เอาไปส่งคืออยู่2-3 วันเนาะพอหลังจากนั้นเราก็ไม่ไหว หมอเขาก็ที่นี่ถ้าเราไม่อยากเขาไม่อยากจะเก็บไว้เขาก็จะวางยาให้เขานอน ให้นอนหลับไปเลยนะคะ ทีนี้เราทำใจไม่ได้ ถ้าการวางยาก็แพงด้วยนะคะ เข็มหนึ่งก็ต้องอุ้ยเยอะนะคะ เกือบ2,000 เหรียญนะคะ ทุกคนเราก็เลยว่าเราทำใจไม่ได้ แล้วเราก็เป็นชาวพุทธเอาพูดซะง่ายๆ พี่ก็เขาก็ถามเราว่าจะให้เรา yes หรือ no พี่ก็ไม่พูดอะไร แต่เราก็รู้ว่าแมวเราทรมานเนาะ แมวเราทรมาน แต่ว่าพี่ก็บอกสามีว่าเธอตัดสินใจเลย แต่สามีพี่ก็ไม่กล้าตัดสินใจ เราเลยอุ้มแมวมาไว้ที่บ้านก็รักษาอยู่ประมาณ1 วันเนาะก็สงสาร ผลสุดท้ายน้องก็จากไป เราก็งานเยอะเนาะงานเยอะแล้วก็วันเกิดคุณย่าครบ102 ปี แล้วพี่ก็ไปรับเพื่อนมาจากสนามบินเนาะทักที่คนเห็นในคลิปที่พี่ไปรับเพื่อนที่สนามบินนั่นแหละค่ะ พอไปรับมาแล้วก็เราก็มีภาระต้องดูแลเพื่อนที่มา แล้วก็วันเกิดย่าจัดวันเกิด แล้วก็ ฝังแมวเนาะทุกคนอาจจะฟังแล้วดูเหมือนเรื่องตลกในเรื่องการฝังแมว แต่ว่า แมวตาย แต่ว่าเรารักกันเหมือนครอบครัว เราไม่ได้รักเหมือนสัตว์เลี้ยงทั่วไปเนาะเราเลี้ยงกันเหมือนครอบครัวแล้วเสียเงินรักษาเสียค่าอาหารหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นเรารักกันเรากอดกันเรานอนด้วยกันทุกวัน เราก็เลยเศร้าแล้วก็เกิดการ เสียใจนั่นแหละค่ะพูดแล้วก็น้ำตาจะไหล ความรักเนาะทุกคน เรารักเขาจริง ๆ แล้วก็รักเหมือนคนในครอบครัว เราไม่ได้รักแค่ว่าเขาเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยไม่ได้มีเวลามาอะไรตอบคอมเมนต์หรือไปหาเพื่อนมากมาย หรือก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนั่นเอง วันนี้ก็เลยไหนๆเพื่อนก็มาแล้วก็มาเตรียมดินกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมดินไว้เดี๋ยวไปเรียกเพื่อนมาปลูกค่ะทุกคนเดี๋ยวเอาก้อนหินทำไม
ก้อนหินทำไมอ่ะ
ก็ช่วยรากก็ ไปตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นไง
ก้อนหินมันช่วยได้แต่ตกตะดินที่ป้า ดินที่มันช่วยได้
เนี่ย
เออก้อนหินมันก็ไม่ช่วย มาอย่าบังกล้อง
อ๋ออ๋อ อ๋อ
อย่าลืมให้มันใหญ่ใหญ่
แย่รู แย่รูเอามือแย่รู แย่รูเอามือแย่รู
เออ ไม่เห็นเหรอ ในนั้นน่ะ รูปูหรือว่ารูงูอะไรนะเออ
รูปูหรือว่ารูงูอย่างเงี้ยเหรอป้าหนูก็ไม่ค่อยได้ฟังเพลงอ่ะเนาะ
ไปเอานะ เออ โอ้
อ่ะ
ต้องฟังต้องฟัง
เอาฟังทางนี้หน่อย
ตัดตรงไหนให้ช่วยไหม
ตัดให้มันใหญ่ขึ้นนะเห็น
ทุกคนพี่ปาน่ะปลูกมะละกอปลูกรอบบ้านแต่ไม่ได้กินค่ะวันนี้คือ คุณป้ากับน้องสาวมาจากนิวแฮมป์เชอร์น้องน่ะเขาปลูกนะต้นเล็กๆออกลูก ก็เลยว่าจะหาเม็ดดีกว่า
ฮะ
ถ้าว่าให้คนไม่มีลูกปลูกละกอติดมาปลูกอู้ป้าดินมันยังไม่แน่นพอ
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวค่อยเอาลงไปเลยเนาะ
เดี๋ยวเราลงตรงนี้
อ่ะครับ
เนี่ยค่ะก็เลยต้องมาช่วยมาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
แย่เอาพี่ป๋าแย่ทั้งพี่ไปรวมช่วยกันลูกตัดให้มันใหญ่ขึ้นจักหน่อยนี่ น้ำมันจะได้ไหลออกแล้วก็หากมันจะได้ เออรากมันจะมีที่ออกไงเวลามัน
ออกแล้วมันจะไปไหนมันเมื่อเป็นดินทราย
ก็ออกมาข้างนอกไง มันก็จะได้ยึดต้นมันไง
เหรอป้าก็จะเจาะแต่ข้างบนน่ะก็ให้เจาะข้างล่าง
อืม
ก็อยากจะว่า
เออ
น้ำมันจะได้ลงไปตรงนั้น
เดี๋ยวมันก็ออกน้ำมันนะ เจ้าก็ได้
เกิด อาการตี
แน่ละ
นี่
กันแล้วทุกคน
นี่สิเอาตัดขึ้นนี่จักหน่อยเออ
แน่หรือ
อย่ายั่วนะ
ตัดขึ้น ตัดขึ้นให้มันขึ้นหน่อยนึงเออให้มันมีนะเออเวลานั้น
อย่างนี้เหรอ
อืม
หากมันจะได้ออก
พอยัง
อ่ะหมด
พอแล้ว
หมดหมดตะไคร้ฉันหมด
หมดเอาซื้อไม้ตะไคร้
พอเวลานั้นมันจะได้
โอ้นี่สองต้นเหรอเนี่
ค่ะ มันแยกกันไม่ได้ป้าเพราะว่ากลัวมันแยกได้ไหม
ย
แยกได้ไหม
โอ้โ
ไม่ต้องแยกเลยเนาะ
ไม่หรอกไม่ต้องแยกใส่ด้วยกัน
ห
ให้มันอยู่เป็นคู่กันเผื่อมันจะรอดเนาะ
ไปเลย
เอา
ผัวเมีย
เอาแล้วแต่
ผัวเมียเขา เอาป้าจัดการแล้วค่ะ
รอจับ
ป้า
4 3 6 แขน
อ่ะดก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 เขาบอกว่าปลูกไปดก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 ติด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 
ดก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 ด
ดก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 โอ้
เอ อโอ้ยขัดโคขัดโคยดอกบัดนี้
ทุกคนกว่าจะได้ต้นละกอก็ต้องต่อสู้ก็ต้องทะเลาะกันก่อนบางคนเขาบอกว่าปลูกงอยายไม้เราชอบจับงออย่างเงี้ยให้มัน
มือ
ต้นมันต่ำอ่ะ
มันตรงนี่แหล้ว สิไปง้อเฮ็ดงานให้มันนั่น
ก่อน <laughs> ก่อนแววเคย
ฮะ
ปลูกยังไงก็ปลูกงั้นแหละ
เราก็ปลูกตรงนะแต่พอมันรากมันออกมาแล้วลูกมันโดกมันก็เอ็นเห็นไหมต้นหลังบ้านแววน่ะ
แล้วก็อะไรมาค้ำประกันมันใช่ไหม
เออแล้วแววก็หาอะไรมาค้ำประกันมัน
อืม
นี่ค่ะฝีมือป้า ป้าอายุ77แล้วนะคะแข็งแรงไหมคะ ต้องใส่ข้างเดียวหรือใส่ยังไง
น่าจะใส่อยู่จะใส่อยู่
เพราะ หนูมายืนคุมเชิงเฉยๆว่าหนูปลูกไม่ขึ้นไง
มาเป็น supervisor
มันเป็นเพราะว่า เผื่อว่า
ถ้าอู้งานจะตัดเงินเดือน
ถ้าเกิดต้นละกอนี้เป็นของป้านันกับน้องแววเพราะว่าถ้าเป็นของหนูมันไม่ขึ้นไง
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
มีอุปา
<laughs>
ปาพี่ปา
ทุกคนดูนี่กล้ามเป็นมัดๆเลย คุณป้า77ไม่ธรรมดา
โอ้โหโพย
Show off show off.
Show off little bit show off
อย่าไปเหยียบเสียบหางหาดเขาเด้อละคุณ
บอกเอาแม่นมันสิหากสิพัง ดินมันอยู่ในไอ้นี่ไง ดินมันอยู่ไอ
เออเดี๋ยวว่านั่นเองบอกเขาเป็น
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะปลูกละกอ
อย่าไป
โอ้ยปีนี้มะม่วงไม่ได้กินดอกจ้าทุกคนค่ะ ก็ ดูสิคะนี่ ทุกคน มันแตกค่ะมะม่วงพี่แตกหมดนี่แตกออกมาอย่างนี้ค่ะ แต่ก็พอได้กินจิ้มแจ่วอยู่ ถ้ามันไม่แตกเราก็ไม่ได้กินดิบ <laughs> เสียดายนั่นเองค่ะ ทุกคนก็เลย เก็บไว้กินดิกินสุกนั่นเองเนาะมันหายาก แต่พอมาอย่างนี้มันก็แตกตกมันแตกคาต้นเลยค่ะ เดี๋ยวให้มีเวลาแล้วพี่ก็จะมาห่อส่วนถั่วลันเตาก็ได้วันละกำแค่นี้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะแล้วก็มะเขือเทศพอได้กินอยู่ค่ะ ทุกคนค่ะ พี่ปาก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมและติดตามให้กำลังใจพี่ปามาตลอดฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องน้อยๆของพี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณและขอบคุณค่ะ